สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ที่เราไปดูกันนะครับไพ่ใบแรก ได้เป็นไพ่1ไม้7ดาบ3เหรียญ The Tower โอ้ The Lover นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Star 3ดาบ เป็นไพ่ Eight of Swords Devil ไพ่ใบสุดท้ายคือ3ถ้วยนะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Page of Wands เกิดขึ้น ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรโดยภาพรวมของชาวมังกรลัคนามังกรนะครับภาพรวมแล้วเนี่ยมีทั้งความสุขความสมหวังปนความทุกข์นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีไพ่เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามี third party เข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะพอสมควรเลยให้น้ำหนักประมาณ 50% คำว่า 50% สำหรับthird party เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าอย่างเงี้ยครับเท่าที่ดูตามไพ่เนาะ3ดาบ7ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Devil มันเป็นอะไรที่มันบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่มันมีความเป็น third party ได้สูงหน่อยแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องปรับ ดูแลเอาใจใส่กับคู่ครองคนรักให้มากหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับว่ายอมคู่หน่อยในช่วงนี้เพราะบางทีมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่บางคนอาจจะคิดว่า ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูเหนื่อยดูหนักดูไม่โอเคเลยทำให้คุณอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของความรู้สึกแบบ อยากจะจบกับปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่อยากจะ move on ก็ได้นะมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Tower คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะ move on กับความรักความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกคุณไม่อยากจะมาทนอยู่กับความรู้สึกที่เขาไม่ชัดเจนคุณไม่อยากจะทนเป็นตัวเลือกของใครคุณไม่อยากจะมี third party กับความสัมพันธ์ไม่อยากจะมีบุคคลที่3แบบนั้นเป็นต้นมันทำให้ตัวคุณอาจจะมีความคิดมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะอยาก move on ในสำหรับบางคน แต่ไพ่จะไม่เลือกทางเดินให้กับตัวคุณ นั่นสำหรับคนที่อยาก move on แต่นะครับ ใครที่ยังมีความรู้สึกไม่ชัดเจนก็จริง แต่คุณยังมีความเชื่อมั่น ยังมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะยังต้องการที่จะเหมือนกับว่า เลือกกับตัวคุณอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือเขายังมีความเอ็นเอียงมาทางเราบ้างนะครับ หรือเขามีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะยังพอมีโอกาสอยู่พอสมควร เพราะมันยังมีไพ่โอกาสขึ้นมา และยังมีไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ lover อยู่ lover แปลว่าคู่รักใช่ไหม แปลว่าเขากับคุณอาจจะยังพอเป็นคู่รักกันได้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณกับเขาแค่มีความไม่ชัดเจน แต่ไม่ใช่ว่ามี third party อ่ะ มันอาจจะยังพอมีโอกาสที่คุณกับเขายังสะสางกัน ยังสามารถที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงนะครับกับความรักความสัมพันธ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น หรือสามารถที่จะยังแบบเคลียร์ปัญหาแล้วเรายังมีโอกาสมีความสุขความสมหวังที่อาจจะกลับมาคืนดีกันอะไรแบบนี้มันก็ยังพอมีโอกาสก็ได้เช่นกัน เพราะคุณกับเขาอาจจะยังเป็นคู่กันก็ได้นะครับ ที่เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรกันบ้างนะครับไพ่เนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นตัวตนเป็นไพ่7ดาบ7ดาบเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกนะกับความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักมันดูไม่ชัดเจน ความรักมันดูคลุมคลุมเครือเครือ ความรักมันดูมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีความแอบแฝงอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยว่าง ดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณนะครับ อะไรประมาณนี้มันเลยทำให้ตัวเราค่อนข้างดูเป็น negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับเขาอาจจะยังแบบสนใจเราอยู่แต่มันดูน้อยดูนิดดูไม่ค่อยแบบกระตือรือร้นมากเหมือนแต่ก่อนอะดูมันมีความรู้สึกว่ามีนัยยะบางอย่างที่น้อยลงนะครับ แล้วก็มีอะไรที่ไม่ค่อยตอบโจทย์อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างแบบเยอะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าความรักมันดูไม่ค่อยชัดเจนเลยนะครับ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า มันมี third party เลยแหละนะครับ บางคนอาจจะเห็นอาจจะรู้อาจจะรับรู้แล้วแหละว่าอาจจะมี third party เข้ามา กรณีเมื่อกี้คือไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ กรณีนี้คือความที่มี third party มันอาจจะมีกรณีที่แยกส่วนกันอย่างที่บอกว่าไพ่ไม่เลือกทางเดินให้กับตัวใครนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันเป็นภาพรวมนะ มันเป็นอะไรที่guideline ให้มันอาจจะมีหลาย ๆ ประเด็นของแต่ละคน บางคนมี third party บางคนแค่ไม่ชัดเจน อะไรแบบเนี้ย การไม่ชัดเจนแค่เคลียร์แค่ใช้เวลามันก็โอเค มันยังมีโอกาสของการกลับมาชัดเจนได้มันก็ไม่ยาก แต่ใครที่มีความไม่ชัดเจนโดยการที่มี third party อันเนี้ยบอกเลยว่าอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน หรืออาจจะต้องแบบค่อยๆเคลียร์กันไปอ่ะ บางทีเคลียร์ไม่จบอาจจะเลิกกันก่อนก็ได้นะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ 3 ดาบมากับ 7 ดาบมามีDevil เกิดขึ้นด้วย บางคนเนี่ยอย่างที่บอกนะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนมากๆเลยนะครับอาจจะดูมีความผิดหวังมีความรู้สึกว่า เหมือนเราเป็นตัวเลือกอะในสำหรับบางคนอาจจะแบบดูไม่โอเคเลยเนาะเพราะอะไรเพราะเราก็ไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกของใคร เราก็อยากเป็นตัวจริงของเขานะครับแล้วก็อยากให้เขาเป็นตัวจริงสำหรับเราเหมือนกันดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวมังกรอาจจะต้องเหมือนกับว่าภาวนาตัวเองนิดนึงนะครับกับในเรื่องของสติ การคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่าเร่งอย่ารีบเกินไปค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเพราะอะไรครับถ้าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไงมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งและก็ไม่นิดละบางทีก็อาจจะนิดนึงไปจนถึงเยอะแหละอย่างที่บอกไปแล้วแต่กรณีถ้ากรณีของคุณไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเคลียร์กัน ได้โดยที่อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าความไม่ชัดเจนอาจจะเกิดจากความรู้สึกของเขาที่ห่างเหินกับเรานะครับอะไรแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายกันและกันในบางครั้งที่อาจจะดูเยอะ ดูมากดูล้ำเส้นกันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนใจรู้สึกอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยากจะมีอะไรที่มันดูแบบเป็นอิสระกับตัวเองก็เท่านั้นแหละนะครับแต่บางคนเนี่ยมี third party อันเนี้ยบอกเลยว่าอาจจะยากหน่อยนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องปรับต้องเคลียร์กันเนี่ยมันต้องใช้เวลาแต่มันก็ยังพอมีโอกาสที่จะมี ข่าวดีได้อยู่นะ อาจจะมีอยู่พอสมควรแต่มันก็คงจะยากหน่อยอย่างที่บอกว่า 50% เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างแบบยากหน่อยกับการที่อาจจะเลิกกันเพราะมันอาจจะมี third party แต่นะครับ มันก็ยังมีอีก 50% แค่อาจจะต้องเคลียร์ความชัดเจนทุกอย่างก็อาจจะจบได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับมันยังมีโอกาสที่เราจะยังเคลียร์ได้นะถ้าเราพยายาม ปรับรูปแบบของความรู้สึกนะครับถ้าเรามี passion กับเขาอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยจากไพ่หนึ่งไม้เนี่ยนะครับให้เราค่อยๆลด passion ลงมาหน่อยเพราะบางทีอะ passion มันเยอะเกินไปนะครับการที่เรามี passion มากเกินไปมันจะเกิดความคาดหวังความรู้สึกในสิ่งที่แบบว่ากดดันกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราพยายามมี passion น้อยๆลงนะครับแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปเรื่อยๆมันเป็นการแบบอลุ่มอล่วยกันอ่ะการคิดการแบบตัดสินใจโดยไม่มีการแบบผูกมัดกดดันกันมันก็จะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆค่อยๆจางและเบาบางลงไปแบบนั้นเป็นต้นมันก็จะทำให้เขาเปิดรับและกล้าที่จะยอมรับหรือ เดินเข้าหาเรามากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับเด็กถือไม้เราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจเราต้องเรียนรู้กันมากขึ้นกว่านี้นะครับการที่เรามี passion มากเท่าไหร่เราต้องเหลือใจไว้เจ็บมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันมีโอกาสที่จะผิดทางเคยได้ยินไหมครับเขาบอกว่าการที่เราจะมีคนรักที่ดีเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเปรียบเทียบน่ะเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ยากกว่าถูกรางวัลที่1ซะอีกทั้งที่ตามจริงแล้วอะการที่เรารักกันเนี่ยเราเลือกคนที่ใช่คนที่ดีก็จบแต่มันไม่จบแค่นั้นน่ะเห็นไหมครับเขายังบอกเลยว่ามีความรักที่ดีเนี่ยมันยากยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อะคิดดู มันยากไหมครับคิดว่า นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปบอกว่าความรักมันง่ายมันเป็นไปไม่ได้หรอกถูกไหมครับแค่เอาดั่งใจตัวเองมันก็ยากแล้วอะถูกไหมดังนั้นเนี่ยค่อยๆลด passion ลงไปการมี passion มากเกินไปเนี่ยบอกเลยว่าทำลายตัวเองนะครับจากลูกดวงที่มาปรึกษาเนี่ยเท่าที่ดู mindset เนี่ยบอกเลยนะครับว่าคาดหวังสูงค่อนข้างเยอะนะ บางคนคาดหวังแม้กระทั่งว่ามาดูกับผมแล้วดวงจะดีขึ้นโอ้โห คือบอกว่ามันยากอะนะครับถ้าเรามี mindset แบบเนี้ยบอกเลยว่ายากนะเพราะอะไรรู้ไหม การที่เราเอาความรู้สึกมาผูกติดคนอื่นมันก็ไม่ต่างอะไรจากเราไปผูกติดกับคนอื่นที่เราไม่รู้อนาคตอะนะครับ แล้วเราก็ตามเขาตลอดเวลาโหแบบเนี้ยมันคือมันไม่เป็นตัวของตัวเองอะนะครับประมาณนั้นอยากจะบอกว่าการดูดวงอะมันเป็นอะไรที่คุณต้องยอมรับนะ ดีก็ส่วนดีร้ายก็ส่วนร้าย ถ้าเราเอามาปะเอามาปนกันเนี่ยเราคิดว่า มันจะดี คือมันก็ไม่เชิงอะนะครับมันจะดีได้มันต้องขึ้นอยู่กับการกระทำความเข้าใจของเราการยอมรับของเรา ถ้าเราคาดหวังไว้100อะ บอกเลยนะครับว่า ร้อยละ 99% อะผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณหวังไว้100นะ โหคุณหวังไว้ตั้ง100คือคุณไม่เผื่อใจเจ็บแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเลยอะ ถ้าคุณเจ็บมาทีนึงคุณเหมือน Tower มันเหมือนพังทลายลงมาเลยเห็นปะ ไพ่ยังขึ้นเลย The Tower อะเห็นปะเพราะอะไรเพราะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ชัดเจนอะแล้วคุณหวังเป็น100อะ บอกเลยว่าพัง บอกเลยว่าพังนะครับ อย่าคาดหวัง นะครับมันไม่ใช่อ่ะมันคือภาพลวงตา Devil คือภาพลวงตา Devil คือความลุ่มหลงคุณกำลังลุ่มหลงคุณกำลัง เจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นภาพลวงตาเกินไปพยายามปล่อยวางซะนะครับเขากับคุณมีโอกาสเป็นคู่กันแต่ไม่ได้แปลว่าเขากับคุณจะต้องเป็นคู่กันแน่นอน 100% ไม่ใช่ นะครับเพราะอะไร เราไม่ได้เกิดมามีคู่คนเดียว และเราก็ไม่ได้เกิดมานะครับว่าเขาจะกับเราจะต้องเป็นคู่กันตลอดไปไม่มีนะครับมันไม่มีอยู่จริงหรอกบนโลกใบนี้เพราะว่าอะไรครับ การเวลาเปลี่ยนเนี่ย คนเราก็เปลี่ยนได้ ถูกไหมบางทีเราอาจจะเห็นคนที่ดีกว่าเราก็ยังอยากไปเลยบางทีอ่ะเพราะอยู่กับคนนี้มันดูไม่มีอนาคตอ่ะถูกไหมเขาก็อาจจะคิดแบบนั้นกับเราก็ได้ดังนั้นเนี่ยไพ่ The Lover ขึ้นมามันแปลว่าคุณมีโอกาสที่ยังจะกลับไปมีความรักความสัมพันธ์กับเขาได้ก็จริงแต่คุณก็ต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปก่อนไพ่ The Star คุณต้องพยายามเคลียร์พลังงานในด้านลบออกไปอย่าคาดหวังเกินไปอย่าคิดในมุมแบบดีเกินไปแล้วก็อย่าคิดในมุมแย่เกินไปนะครับอะไรที่สุดโต่งเกินไปในทางใดทางหนึ่งอ่ะมักไม่ดีเสมอแหละนะครับเพราะคิดในทางที่ดีเกินไปมันคือความคาดหวังคิดไปในทางที่ลบเกินไปนะครับอันนี้มันก็ทำลายจิตใจเกินไปอันนี้มันก็คือแบบอะไรก็มองไม่เห็นอะไรก็ไม่มีหนทางอะไรก็รู้สึกว่าเขาไม่รักแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่แหละถูกไหมดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณน่ะพยายามประคับประคองและเดินสายกลางนิดนึงเนาะมันยังมีโอกาสที่เขากับเราอ่ะยังจะมีความสุขความสมหวังร่วมกันได้สามเหรียญเนี่ยมันแปลว่าโอกาสสิ่งดีๆนะครับที่เขากับเราอาจจะยังเคลียร์กันได้นะยังปรับความเข้าใจกันได้นะถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกและคุณยังโฟกัสกับเขาอยู่แบบนั้นน่ะนะครับคำว่าโฟกัสเนี่ยแปลว่าให้เวลาต่อกันและกันนะครับเชื่อมั่นต่อกันและกันให้มากกว่านี้หน่อยนะครับแต่บางคนบอกว่าอ้าวมี third party แล้วจะเชื่อมั่นยังไงคำว่าเชื่อมั่นในที่เนี้ยนะครับมันคือถ้าคุณคิดว่าเขามี third party แล้วมันจะจบแค่นั้นก็แปลว่าคุณก็คงไปต่อไม่ได้แล้วแหละนั่นก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่คู่ของเขาไงแต่ถ้าเกิดคุณแบบมันมี third party ก็จริงแต่เรายังคิดว่าโอเคถ้าเขาแบบไม่เคยมีมาก่อนนะครับและเขายังรักเรายังใส่ใจยังดูแลกับเราอยู่โอเคอันนั้นมันยังพอมีโอกาสที่เรายังจะให้เขาเคลียร์ได้แบบนั้นเป็นต้นแต่ถ้าเราคิดว่าแบบเราให้โอกาสแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาก็ยังทำแล้วทำอีกทำร้ายจิตใจเราไม่จบไม่สิ้นอะอะไรแบบนั้นอะไม่ควรที่จะให้โอกาสแล้วนะคุณควรจะต้องจบและ move on ไปแล้วนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าทำมานานแล้วแล้วมันไม่ได้มีผลลัพธ์ที่ดีเลยนั่นแปลว่าคุณมาผิดทางนั่นแปลว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณแล้วนะครับคุณต้องพยายาม move on ได้แล้วนะคุณคงต้องไปหาคนอื่นที่ดีกว่าแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่อาจจะมีปัญหาใดๆอาจจะแบบต้องการเคลียร์เนี่ยก็โอเคถ้ามันไม่เสียเวลาเกินไปคุณก็พยายามให้เขาอะนะครับเคลียร์กับความรู้สึกแล้วเราก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะต้องให้เขาเคลียร์เราก็ต้องไม่หวั่นไหวจนเกินไปนะครับอาจจะยังพอมีข่าวดีอาจจะยังพอมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จที่เราอาจจะเคลียร์ได้นะครับแล้วก็สำเร็จได้แต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ความเข้าใจแล้วก็พลังงานกับการให้กำลังใจกับกันและกันมากกว่านี้นะครับประมาณนี้นะเพราะว่า1ดาบมันคือชัยชนะความสำเร็จยังมีโอกาสที่เขากับคุณยังเป็นคู่กันได้ถ้าเรายังเชื่อใจกันและกันมากขึ้นนะครับนะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ